อู่ซ่อมความรัก Podcast ละมุน นุ่ม อบอุ่น และอยู่ข้างคุณเสมอ หลายคนไม่เข้าใจมุมมองความรักนะครับ และหลายคนก็พอมีความรักแล้วก็สับสนว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่แฟนทำสิ่งที่แฟนคิดสิ่งที่เราคิดมันแตกต่างกัน แบบนี้จะเรียกว่ารักหรือเปล่า วันนี้มีกระทู้หนึ่งนะครับที่ เราจะลองมาอ่านกันแล้วก็ลองมาวิเคราะห์กันนะครับ เจ้าของกระทู้ได้เอามาถามนะครับ ชาวพันทิปว่า เขายังเรียกว่าความรักอยู่ไหม เริ่มอ่านกระทู้เลยนะครับ เจ้าของกระทู้นี่น่าจะเป็นผู้ชายนะครับ มาตั้งกระทู้ไว้ที่พันทิปแล้วก็ถามว่า ผมได้คุยมาสักพักใหญ่แล้ว ผมทำทุกอย่าง เขาต้องการอะไร ผมทำให้หมด ทำจนผมเองเปลี่ยนไปหมด ผมรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง ผมตอนก่อนทำอะไรมั่นใจมาก เชื่อมั่นตนเอง ทั้งแต่เขาเข้ามาในชีวิต ตั้งแต่เขาเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า เขาทำให้ผมเปลี่ยนไป กลับทำให้ผมไม่มั่นใจในตัวเองทุกอย่างเลย การแต่งตัว การพูดคุย การอยู่ การกิน แม้กระทั่งการใช้ชีวิต แต่ เขาบอกผมว่าที่ทำให้เพราะอยากให้ได้ดี เขามักจะเปรียบเทียบกับคนเก่าของเขาเสมอทุกครั้ง ทะเลาะกันและผมเองทุกครั้งที่ทะเลาะกัน ผมจะเป็นฝ่ายขอโทษเสมอ ขอโทษจนผมเครียด คำนั้นไปแล้ว แบบนั้น ยังเรียกว่าความรักอยู่ไหม นี่เป็นอีกกระทู้หนึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบอยู่ในความรักมักจะสงสัยนะครับ แต่เดี๋ยวพี่เข้มจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆนะครับ ความรักที่ดีนั้นชีวิตของเราเนี่ยต้องพัฒนาขึ้นในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะครับ ความรักหรือมนุษยสัมพันธ์ทั่วไปนะครับ ความรักกับครอบครัว ความรักกับเพื่อนอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็นับด้วยนะ เป็นความสัมพันธ์อื่นๆนะครับ อย่างน้อยถ้ามันไม่เสมอตัวมันจะต้องดีขึ้น ถ้ามันไม่ดีขึ้นอย่างน้อยมันเสมอตัว มันไม่ใช่ว่ามันทำให้เรารู้สึกแย่แบบนี้นะครับ การใช้ชีวิตคือไลฟ์สไตล์ของเรา การกิน การอยู่ การดื่มพวกนี้ คำถามคือว่าถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตเปลือง กินเหล้าเมายาเที่ยว แล้วแฟนเราอยากให้เราได้ดีอ่ะ <laughs> แฟนเราก็มาแบบเข็นเราขึ้นอย่างเงี้ย เราก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ดังนั้นคนที่ศีลเสมอกันอาจจะอยู่กับคนที่แบบศีลแบบเดียวกันได้นะครับ ศีลในที่นี้พี่เข้มหมายถึงว่าไลฟ์สไตล์นะครับ อีกด้านหนึ่งที่ต้องพัฒนาคือจิตใจ คือถามว่าศีลมันเสมอกันแล้วมันเป็นศีลต่ำทั้งคู่เนี่ยนะครับ ไปพากันกินพากันเมาทั้งคู่เนี่ย ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดี เพราะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราอัปเกรด ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราพัฒนาขึ้น มันทำให้ชีวิตเราต่ำลงแต่ศีลเสมอกันมันก็ไปกันได้แต่มันก็ไปแบบ <laughs> ตามๆมาเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยคือเจ้าของกระทู้ไม่ได้บอกว่าเราพัฒนาขึ้นหรือว่ายังไงแต่ที่รู้คือเรามองเห็นว่าด้านจิตใจของเจ้าของกระทู้เนี่ยแย่ลง self-esteem มันก็หมดลงนะครับหมดความเชื่อมั่นในตนเองด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันวิเคราะห์กันทีละอย่างแต่ทีนี้พี่เข้มจะไม่ได้วิเคราะห์นะว่าที่ทำอยู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเจ้าของกระทู้ต้องไปตัดสินใจเองนะครับเพราะว่าแฟนเขาอ้างว่าดีขึ้นแต่เจ้าของกระทู้ไม่ได้บอกรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างที่เราโดนบังคับให้เปลี่ยนอีกก็จะมีเรื่องการแต่งตัวใช่ไหมการแต่งตัวการพูดคุยการอยู่การกินที่สำคัญคือเขาให้เราวิ่งตามเกณฑ์ตามไม้บรรทัดของเขาด้วยซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นสัญญาณที่ไม่ดีในความรัก นะครับ ดังนั้นถามว่า ไลฟ์สไตล์เสมอกันไหมนะครับความรักนี้ค่อนข้างจะไปกันได้ ยากแล้วนะครับ คนแต่ละคนเนี่ยแสดงออกแล้วก็รับรู้ความรักต่างกัน เจ้าของกระทู้คุณได้ ถามใจตัวเองสักครั้งหรือยัง คุณมองว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยคือความรักหรือเปล่า ที่สำคัญคือคุณต้องไปวิ่งไล่ตามแฟนเก่าของเธอนั่นน่ะ ใช่หรือเปล่านะครับตรงนี้ เราต้องเป็นคนคิด พี่เข้มจริงๆก็ไม่อยากให้คำตอบ แต่พี่เข้มรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่สัญญาณที่ดีนะครับ การที่ใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาบงการชีวิตของเรา เข้ามาเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่แล้วเราต้องพิจารณาให้ทุกๆด้านอย่างที่พี่เข้มบอกไปนะครับงานเงินพวกนี้นะ มันพัฒนาขึ้นหรือเปล่า หรือมันพัฒนาขึ้นแต่มันมีด้านใดด้านหนึ่งที่มันต่ำลงแปลว่าเขาอาจจะใช้วิธีที่ไม่ถูกต้อง เช่นแทนที่จะ inspire เรากลายเป็นบังคับเรานะครับและสูงขึ้นที่เนี่ยที่ว่าเนี่ยคือ มันดันไปเปรียบเทียบกับแฟนเก่าเขาอีกอย่างนี้เราก็ hurt นะครับเพราะเราต้องไปวิ่งตามคนอื่นตลอดเวลาที่สำคัญคือ เขาน่าจะใช้วิธีที่ไม่ถูกต้อง แต่สิ่งที่เขามองกันถูกหรือไม่ถูกพี่เข้มจะยังไม่ประเมินนะครับแต่ก็มันก็ไม่เหมาะแหละวิธีมันไม่ใช่แล้วอะ <laughs> ข้อต่อไปนะครับอยากให้เจ้าของกระทู้เนี่ย recheck นะว่าชีวิตของเราพัฒนาขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ เพราะคนบางคนเนี่ยเขาเป็นห่วงและเขาเห็นช่องโหว่ แต่มันก็มีคนบางประเภทที่เข้ามาในชีวิตเราและบงการเรา จากความขาดของตัวเองจากปมด้อยของตัวเองจากจิตใจที่ขาดแหว่งของตัวเอง ถ้ามันมากเกินไปเนี่ยทำให้เราต้องคบใครเลิกคบใครคือมาบงการชีวิตเราว่าเราต้องคบเพื่อนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ห้ามคบอะไรแบบนี้มันก็อาจจะเริ่มมากเกินไปแล้วถ้าที่ฟังดูก็เข้าข่าย Toxic Relationship ได้ซึ่งพี่เข้มขออนุญาตปัก Red Flag เอาไว้นะครับ Red Flag แปลว่าสัญญาณอันตราย ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งบังคับบงการอะไรพวกนี้นะ แล้วมีการตบตีร่วมด้วยนะครับ ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ตอกย้ำเลยว่ารักนี้เป็นรักที่ มีเกณฑ์ที่เป็น Toxic Relationship ได้สูงมากๆนะครับ ทำให้คุณขาดความเป็นตัวเองทำให้คุณขาดความมั่นใจในตัวเองคุณรู้สึกโดนบังคับโดนบงการแม้กระทั่งการอยู่การกินการพูดคุยอันนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็น red flag ที่จะเป็นสัญญาณอันตรายว่าเขาเป็น toxic relationship ดังนั้น ทำใจให้ดีทำใจให้มั่นนะครับไม่ว่าจะคบหรือจะเลิก นะเพราะว่า ถ้ามาสถานการณ์อย่างนี้ โอกาสเลิกมันก็มีนะครับ และจะไปหวังให้เขาเปลี่ยนอาจจะยากเพราะว่าถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็น toxic relationship คนพวกนี้ก็จะรักใครไม่เป็นนะครับเขาป่วยนะครับต้องบำบัด นะครับ ทีนี้ to do list ของคุณนะครับที่เจ้าของกระทู้จะได้รับพี่เข้มอยากจะแนะนำให้ถ้าคุณอยากจะอยู่คนนี้อย่างแรกเลยคุณต้องมี boundary ถ้าเขาทำผิดคุณต้องกล้าคาดโทษไม่ใช่เราไปขอโทษเขาอีกเขาทำผิดแล้วเราก็ไปขอโทษเพื่อให้เขากลับมาอันนี้แปลว่าคุณไม่รู้คุณค่าของตัวเองคุณไม่รู้จุดยืนของตัวเอง อีกฝ่ายอาจจะมองว่าเราเปลี่ยนไปหรือมีคำพูดต่างๆได้หลังจากที่เรามี boundary อยู่แล้วซึ่งมันเป็นเรื่องที่แหงอยู่แล้วนะครับเพราะที่ผ่านมาคุณไม่เคยทำแล้วคุณเริ่มทำนะครับอีกฝ่ายอาจจะต้องมี แบบทำไมเธอเปลี่ยนไปล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พอเราเริ่มปรับปุ๊บ อันเนี้ยที่พี่เข้มบอกว่าให้ทำใจนะครับ มันก็จะมีคบได้คบไม่ได้ ถ้าเขาคบได้เขาโอเคไปต่อถ้าเขาไม่ปรับเลยแต่เขาก็ยังมาแบบคบเลิกๆอย่างเงี้ยมันเป็นสัญญาณว่าเขาไม่สามารถปรับคบไม่ไหวอย่าฝืนหรือถ้าทั้งสองคนอยากจะไปต่อด้วยกันจริงๆ คุณอาจจะต้องเสียเงินหน่อยนะครับเพื่อจูงมือกันไปพบผู้เชี่ยวชาญ ครับทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่พี่เข้มอยากฝากไว้นะครับโอเคก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับพวกเรา ที่มารับชมรับฟังนะครับใครที่มีปัญหาอะไรแบบ คุณเจ้าของกระทู้นะครับเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างเพื่อเธอเลยนะแบบนี้ยังเรียกว่าความรักอยู่ไหมนะครับก็ลองเอาสิ่งที่พี่เข้มเนี่ยได้ตอบกระทู้นี้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไหนมันใช้ได้ก็เก็บไปใช้ถ้าไหนมันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าไหวไปต่อถ้าไม่ไหวนะครับพบผู้เชี่ยวชาญนะครับปรึกษาพี่เข้มก็ได้นะยังไงก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับ ดังนั้นพี่เข้มก็จะไม่บอกว่าเลิกหรือไม่เลิกแต่อย่างน้อยอยากแนะนำนะครับใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้คุณต้องมี boundary คุณต้องกล้าคาดโทษ บางทีคุณอาจจะต้องบอกเลิกแล้วก็ไม่ไปง้ออ่ะคือเสียก็คือเสียคือคุณก็ต้องยอมรับอ่ะ การทำตรงนี้คือการเห็นค่าของตัวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณปักเป้าหมายว่าชีวิตนี้ต้องได้คนนี้ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นความสุขในชีวิตฉันไม่สนฉันไม่แคร์คุณก็เลือกคนนี้ได้เหมือนกัน นะครับแต่คุณก็ต้องรับผิดชอบกับทางเลือกที่คุณเลือก ขอให้โชคดีนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอู่ซ่อมความรักก็ลากันไปนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามผลงานของอู่ซ่อมความรักของพี่เข้มเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปสวัสดีด้วยครับ